สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดเรื่อง MV ละครถาปัตย์ เหมือนถ่าย vlog ปีละคลิป ซึ่งก็คือเรื่องจริงค่ะถ่าย vlog ปีละคลิปจริงๆ ตอนนี้เราอยู่ปี 4 แล้วนะทุกคน vlog ครั้งที่แล้วก็คือเป็นละครถาปัตย์เหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นคือเป็น photoshoot ถ้าทุกคนเคยรู้จักมาอยู่แล้วคืออ่ะในถาปัตจุฬาเนี่ยมันจะมีกิจกรรมที่ทุกคนจอยกันเยอะๆอยู่ก็คือพวกรักบี้คณะแล้วก็เป็นละครถาปัตย์ซึ่งเราอ่ะไม่ได้เล่นละครถาปัตย์นะ แต่ว่าเราอ่ะเคยแค่ถ่าย photoshoot แล้วก็มาเล่น MV ให้นั่นแหละครั้งที่แล้วเราไปถ่ายเรื่อง Nutcracker ใช่ไหมตอนนั้น character นางเอกที่เราไปถ่ายคือเป็นคาร่าซึ่งเป็นนางหวานเป็นความแบบแฟนตาซีอะไรอย่างงี้แต่ว่าปีนี้คือเรามาเล่น MV นางเอกคือเป็นคุณหญิงกีรติจากเรื่องข้างหลังภาพ ก็คือมีความเปลี่ยนลุคหนักมากอยู่ดีๆก็ดูโตขึ้น สุดๆ คือก่อนหน้าที่เราจะไปทำ MV เนี่ยเราก็ต้องดูแบบ MV ปีก่อนๆเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ทุกคนดู ทุกคนอาจจะเคยดูกันมาบ้างแล้ว
ได้อยู่ลำพัง และฉันยืนยันอีกครั้ง
ฉันจะออกเดินทางค้นหา ใจ แค่ปล่อยให้ใจปู อยากบอกให้รู้ นาฬิกาจะหมุนไปเพียงไหน
แล้วคือครั้งที่แล้วอะที่เราเคยเล่าให้ฟังว่าเราเคยไป photoshoot มาแล้วรู้สึกว่ามีความทรงจำที่ดีมากเพราะว่า PR พี่ที่ชวนไปอะคือทุกคนนิสัยดีแล้วก็welcome แล้วก็ treat เราดีมากๆใช่ปะแล้วพอมาเจอคราวเนี้ยก็คือทีมดีมากๆเหมือนกัน ซึ่งเป็นโชคดีของเรามากเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถทำงานใน workplace ที่ toxic ได้ ซึ่งแบบตอนนี้คือ environment ที่แบบเราไปถ่ายอะไรเงี้ยทุกคนดีมากๆ เราจะให้ดูผลงานของทีมเรานะคะทุกคนทุกคนคือ well experience มากทุกคนทำงานมาเยอะมากนี่ขึ้นให้ดู แปะ contact ด้วย จ้างได้นะคะทุกคนอย่างที่เราบอกว่าทุกคน well experience มากจริง นี่คือ port ของทุกคนในทีม แล้วคือโปรดิวเซอร์ของเราอะเคยทำ MV ให้พี่วีวิโอเลตด้วยอะคือโอเคค่ะถ้าทุกคนติดตามเราทุกคนก็จะรู้ว่าเราฟังอยู่แค่3 artist ในชีวิตก็คือ Taylor Swift Olivia Rodrigo แล้วก็พี่วีวิโอเลตเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังวันถ่ายนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขอเมาท์อีกนิดนึงก็คือก่อนที่เราจะไปถ่ายวันจริงเนี่ย มันมีแบบ storyboard เราก็คือได้อ่าน brief คร่าวๆ แต่ว่าก็ยังไม่ได้รู้เรื่องรายละเอียด detail อะไรขนาดนั้น แล้วเพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนเยอะด้วยแหละ แบบโอ้โห เราสงสารทีมเบื้องหลังมาก ทุกคนเก่งมาก อยากให้ดูอันนี้คือ TikTok ของทีมเบื้องหลังนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเจออุปสรรคเยอะมาก คือวันสุดท้ายที่วันจะไปถ่ายแล้วอะยังต้องไป block shot เช้ามืดวันนั้นอยู่เลยอะเพราะว่าโดนบ้าน location ที่จะถ่ายอะโดนเปลี่ยนหลัง ก็เลยต้อง block shot ใหม่หมดเลย ด้วยความโดนย้าย location เนี่ยแหละ โอ้โห อยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง คือก่อนหน้านี้ ที่ทุกคนเห็นไหมว่าวันนี้ใส่แต่งตัวมิดชิดมาก เพราะว่าเรา sunburn ค่ะทุกคน คืออาทิตย์แล้วที่แล้วอ่ะ อาทิตย์ที่เขาปักคิวไว้อ่ะ แล้วเขาก็คือปักคิวไว้วันที่ 8 ใช่ปะแล้วโอเคเราก็จะรู้ว่าเราจะไปถ่ายวันนี้ ซึ่งมันก็คือก่อนที่เราจะไปเที่ยวหลีเป๊ะ แต่ว่าพอ location ย้ายปุ๊บ เปลี่ยนวันปุ๊บ กลายเป็นอาทิตย์ที่เราหลังกลับมาจากหลีเป๊ะ ซึ่งพอไปหลีเป๊ะแล้ว แล้วเราไปดำน้ำกับเพื่อน แล้วเรา sunburn ทุกคนแขนแดงมาก แบบแขนไหม้ ถ้าทุกคนไม่เคย sunburn มันจะเป็น feel แบบเหมือนโดนที่หนีบผมหนีบอะแต่ว่าคือเป็นอย่างนั้นทั้งแขนนะแล้วแสบอย่างนั้นมากกลับมาคือโบกบัวหิมะเลย นี่คือสภาพคืนก่อนถ่ายค่ะทุกคน
เลย
อุ้ยแสบมาก สนุกอะไรอ่ะ
นี่ก็คือดูแลตัวเองมากๆแล้วนะทุกคน เพราะว่ารู้ว่าจะต้องถ่าย MV ใช่ปะแล้วก็คือทาครีมกันแดดปกป้องแล้ว แต่ว่าคืองงมากอยู่ดีๆก็เป็นคนเดียวที่ไม่ I'm the chosen one เพราะว่าไปกับเพื่อน เพื่อนไม่ทาครีมกันแดด เดินไปด้วยกันนะเดินในระยะเดียวกัน เพื่อนไม่เป็นไรเลย แต่เราแขนไหม้ sunburn คนเดียว จากเพื่อนทุกคน งงอ่ะ นั่นแหละทุกคนมันก็คือจะกลายเป็นลำบากทีม makeup ซึ่งก็คือเพื่อนเราเหมือนกัน เพราะว่าเพื่อนเราอ่ะก็ต้องมาพยายามตบแขนให้มันขาวเท่ากับหน้า มันไม่ดำด้วยอ่ะ มันเหมือนแบบแขนมันเป็นส่วนเดียวที่แบบสีแดงออกมา แล้วเป็นก้อนแดงๆ ที่แขนไหล่สองข้าง แล้วคือเป็นอะไรไม่รู้รู้สึกว่าวันที่ต้องใช้หน้า วันที่จะต้องใช้ร่างกายในการถ่ายงานอะไรสักอย่างสิวขึ้น คืออาทิตย์ก่อนหน้านั้นนะทุกคนอาทิตย์ที่ไปหลีเป๊ะคือหน้าใสมากแบบไม่มีสิวเลยสักเม็ดแต่ว่าวันที่จะถ่ายไม่ใช่คืนก่อนถ่ายด้วยนะวันที่จะถ่ายตื่นเช้ามาปุ๊บสิวขึ้น แล้วคือกล้องแบบ 4K HD สุดๆ เหมือนใช้ microscope ถ่ายแล้วคือเห็นทุกรูขุมขนเห็นชัดมากเห็นแบบเห็นเส้นทุกขนบนหน้าแล้วอะแล้วอยู่ดีๆวันนั้นสิวขึ้นคือเซ็งมากแล้วคือความตลกมากคือทุกคนรู้เลยว่าเป็นเด็กถาปัตย์เพราะว่าวันที่ไปถ่ายที่ location ใช่ปะสักพักก็ได้ยินเสียงเคาะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็งงว่าเคาะอะไร ก็คือแบบว่าทุกคนจะเคาะดูวัสดุว่าบ้านหลังนี้ทำมาจากอะไรค่ะ เป็นสิ่งที่ เด็กถาปัตย์ only ที่จะทำ แล้วก็คือ cast อะก็คือเพิ่งรู้จักกันวันนั้นเลย ทุกคนแบบ improvise ค่อนข้างหมดเลยจริงๆ แบบว่าทั้งทีมงานและเรา เพราะว่าเรากับพี่พระเอกอะคือไม่เคยเจอกันมาก่อน ไม่รู้จักกันมาก่อนในชีวิตนี้ แล้วคือเจอกันหน้าเซตเลย แล้วก็แบบสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ แล้วก็ถ่ายเลย อย่างนั้นเลย
คือคลิปนี้กว่าจะออกละครจบไปแล้ว
วันนี้มารับหน้าที่เป็นอะไรคะ เป็น
เป็นเอ็กซ์ต้าค่ะ เป็นผู้ช่วยคุณลูกไม้
พับหน้าให้มึงตั้งแต่ปี 1ถึงปี 4
อันนี้คือ หัวคิดของลูกไม้
กูเอาชุดมา จริง
ทองสร้อยไว้ด้วยกันได้ไหมคะ คลิปโลเลยก็ได้
ตอนนี้เรานั่งรอถ่ายซีนต่อไปนะคะ อันนั้นคือเขาเรียกกูปะ เสียงวอลเมื่อกี้ ตอนนี้เราต้องขึ้นยังอ่ะ อันนี้นะคะจะเป็น
ไปคุยกับแนนนี่ไหม
storyboard
storyboard
<laughs> อันนี้เป็น storyboard ของเรานะคะทุกคน ก็จริงๆแล้วว่าคิมบอกว่าไปยืมเสื้อแบบว่ามาเขาให้มา3สี มีสีชมพูด้วย rose gold แต่ว่าให้ใส่สีนี้เพราะกลัวดูแบ๊วเกิน แล้วก็เลยบอกว่า <laughs> ทำไมถึงไม่ให้ใส่สีชมพู Pink is my color you know แต่ว่ามันบอกว่าไม่งั้นมันจะดูเด็กมากเลย อันนี้ให้ดูแบบเป็นสาวแซ่บเซ็กซี่ เป็นสาวแซ่บเซ็กซี่ป่ะ
คลิปนี้จะได้ลงเมื่อไหร่
เนี่ย
คิดถึงจุ่มมาวะ
คิมบอกว่าเนี่ยเผลอๆคลิปเนี้ยลงละครถาปัตย์ปีหน้านะ <laughs> เหตุการณ์เล่าเหตุการณ์เพิ่งกลับมาจากหลีเป๊ะไปดำน้ำมา แล้ว sunburn ที่แขนแล้วเสื้อแขนกุดเปิดไหล่ เป็นไงตอนนี้ยังดูแดงอยู่ปะ
ยังอยู่
เหมือนเป็นปูอัดอะ คือแบบ แดงขาว แล้วคือมันแดงแค่แขนข้างเดียว ซึ่งเป็นแขนที่รับกล้องบ่อยที่สุดเพราะว่ากล้องชอบเข้าด้านนี้ แล้วแขนด้านเนี้ย
ถือว่าเป็น makeup
แล้วแขนแดง แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะอะไรรู้ป่ะ
อะไร
พี่พระเอก sunburn เหมือนกัน แล้วเขาก็เลยบอกว่า ถือว่าเป็นคู่รัก
ไปเที่ยวด้วยกัน
sunburn ได้ปะวะ
คนเยอะชิบ
ก็กองเนาะกองถ่าย อยู่กับสติลตลอดเวลางงป่ะ สติลไปกี่โมง
เฮ้ยต้องไปแล้วอีกครึ่งชั่วโมง
ฉันจะไม่มีรูปสวยๆแล้วเหรอ
ใช่ไง
นี่เป็นไฟจริงได้ใช้งานครั้งแรก มาค่ะ ต่อ
And action มองค้างไปเรื่อย ดี แล้วก็หัน ดีโพสไป หนึ่งสองสามลุก
นี่คือ payback ป่ะ มีฉาก angry แล้วจะโกรธละ โกรธช่างผมก่อนเลยหนึ่ง
vlog เหรอ vlog ใคร
ใช่
vlog ของลูกไม้เหรอ
แบบช่วย โอ้โหข้าวเยอะมาก อันนี้จะเป็นห้องแต่งตัว เข้าไปในนี้เลย พักกลางวันอยู่นะคะมาแก้ผมให้มันจึ้งเหมือนเมื่อเช้าค่ะน้องที่ซับหน้าให้เราทั้งวันเหนื่อยไหมซับแขนหรือหน้าเหนื่อยกว่า
ทั้งคู่
หันมามองเธอ โอ้เธอ วันที่รัก โอ้เธอ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไป จากกันด้วยดีนะเธอ ลาก่อน
หลับตาลงเมื่อไรก็ยังเห็นเธอดัง เมื่อวาน แต่ดูคล้ายเมื่อมันจางหาย
อะไรนะโมจิ
คือเทเมื่อกี้
ทำไม
โคตรดีดีแบบดีมาก
อันนี้ฉีดยาใช่ปะ
ไม่ฉีดทุกคนแบบกรี๊ดอะพี่ขิม
กรีดเลยเหรอ กรีดเลยเหรอ
ใช่ไหมกรี๊ดทุกคนแบบ
กรีดเลย
คือมันแบบมันมีแสงแบบแสงสวรรค์มาจากจอมอนิเตอร์อะ
เยี่ยว ตบมือพี่เชาค่ะ
เย้
ตบมือให้ลูกไม้
อะไรนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเลิกกอง เฮ้ยวันนี้เราชนะ
วันนี้สนุกไหม
วันนี้มีความสุ
วันนี้มีความสุขมาก
ข เอ้ยรีซอฟทุกคนมี energy แบบเฮ้ยฉันจะต้องแบบได้วันนี้ที่ดีอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบก็นางเอกเล่นดีไง
โอ้ยแหมดูหน้าด้วย
เนี่ย ก็แบบนางเอกเขาเล่นดีไง
เลิกเป็นอย่างนี้ยัง
take มันก็ take นิดเดียวอะไรเงี้ยมันก็ปล่อยผ่าน คิวก็ไม่แบบไม่แตก โอ้มากตอนนี้
ทำไมอุ้ยทำไมเซ็กซี่ขนาดนั้นอะคนนั้นอะ
เป็นโปรดิวเซอร์แบบเซ็กซี่
เออ
มีบอยตัวปะ
ใช่นี่มาเหรอ
พี่จังหากุญแจรถไม่เจออะ มันอยู่ในบ้านปะ
ไม่ได้ ตอนนั้นใคร
mission หา
เจอถ่ายลงกลุ่มสักอย่างหนึ่ง
เออ
เขาโจ้รถมึงไปแล้วเปล่าเฮียไปขายแล้ว
ทำไมมีของกินเยอะจังอะ
จริงๆอันนี้น้อยแล้วนะมันต้องเยอะกว่านี้จริงๆแล้ว
โอ๊ย แล้วคือข้าวเหลือบานเลยนะเป็น10 กล่องตอนนี้คือเราคาบเรียบร้อยเปลี่ยนสภาพแล้ว พร้อมที่จะกลับบ้านแต่ว่าตอนนี้คือหากุญแจรถไม่เจอ Have you seen my car keys? ทุกคนกำลัง clean up บ๊อบบุย ขับรถไปกินข้าวกัน เมื่อกี้ซีนร้องไห้อันสุดท้ายคือปวดหัวเลยอะรู้สึกปวดขมับอะเพราะปกติเป็นคนร้องไห้แล้วแบบปวดหัวอยู่แล้วอะแต่อันนี้คือแบบปวดขมับอย่างเงี้ย ตุ๊บๆเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีก็ดีมากๆเลย Hope everyone having fun นะคะ ก็เป็น experience ที่สนุกสนุกของเราเหมือนกันก็ still a lot to learn เกี่ยวกับการแสดง คลิปที่ผ่านมาก็เหมือนแบบเป็น record experience แล้วทุกคนก็เติบโตไปกับเรา ถึงเราจะไม่ได้ค่อยมาโพสต์ก็ตาม เพราะว่าเรียนหนักมาก ตอนนี้เราอยู่ปี 4ทำ thesis อยู่ ก็อาจจะมี vlog โผล่มาให้เห็นบ้างนะคะ ถ้าสมมุติแบบมีเวลาตัด แต่ว่ามีคลิปดองไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นทุกคนรอดูได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูละครถาปัตย์กันนะคะ วันนี้ก็คือแต่งนี้เลยต้องยังใส่แขนยาวอยู่เพราะอะไร sunburn ยังไม่หายจ้ะ สุดๆ ก็อยากแอบมาเมาท์มอยกับทุกคนก่อน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูละครถาปัตย์กันนะคะ Let's go ขับรถไปอักษรนะทุกคน เพื่อที่จะไปจอดรถที่นั่น
หน้าคุ้นคุ้นป่ะมึงว่าไง มึงว่าหน้าคุ้นคุ้นป่ะ มึงว่ามึง คุ้นป่ะ จริงขำจะตายอยู่แล้วตอนนี้ กลัวพอแบบให้กูให้ดอกไม้ให้กูอะไรได้นะ แต่ให้ดูอย่างเงี้ยกูแบบอะไรมาก
เอ้ยคิดถึงเลย แล้วเราก็ ดูเสร็จแล้ว ตอนนี้เรามาโผล่ที่เอมบ s ซีนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะมาดูหนังกัน แล้วก็จริงๆยังดูละครถาปัตย์ไม่จบเลย ขอโทษเพื่อนๆด้วย เพราะว่าจองรอบหนังไว้แล้ว ถึงแล้ว <laughs> บ๊ายบายทุกคน